สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมและแก้ช่างเสียบแล้ว แล้ววันนี้นะคะอะตอมมาพร้อมกับสมาร์ทวอทช์ที่แบบล้ำๆนิดนึงทุกคน แต่หน้าตานะคะอาจจะไม่ได้เหมือนสมาร์ทวอทช์ที่อะตอมเคยรีวิวสักเท่าไหร่ค่ะ กับนี่เลยเป็น G-SHOCK นะคะ GBD-300 ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถวัดการวิ่งของเราได้ด้วยถึงหน้าตาจะเหมือนสมาร์ทวอทช์รุ่นเก่าๆที่เราเคยใช้กัน แต่เขายังคงคอนเซปต์ความเป็น G-SHOCK ความเป็น Casio อยู่นะคะ ซึ่งหนึ่งเลยได้ความเท่แน่นอนใครสายแบบ G-SHOCK ตั้งแต่สมัยไหนๆนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาได้เบาลงนะคะ แล้วก็ใส่สบายมากขึ้น แถมดีไซน์นะคะยังมีความเก๋อีกด้วยสำหรับวันนี้นะคะอะตอมก็จะมารีวิวฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ แอบกระซิบว่าตัวนี้ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วยนะคะ แล้ววันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของดีไซน์ค่ะทุกคนสำหรับ G-SHOCK GBD-300 ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าดีไซน์ของเขานะคะ ออกเป็นสไตล์ G-SHOCK แบบที่เราเคยเห็นกันเลยแน่นอนว่าเป็นตำนาน G-SHOCK อยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เลือกมาเป็นสีขาวนะทุกคน และสำหรับผู้หญิงนะคะ กลัวว่าจะใส่แล้วใหญ่ไปหรือเปล่าตัวนี้นะคะ ใส่ได้สบาย แถมยังมีความเบาอีกด้วย และดีไซน์เขานะคะ ก็ออกแบบมาด้วยเรซินนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ในส่วนของสายนาฬิกาค่ะ ตัวนี้เขาออกแบบมาให้รูห่างกัน ห้ามิลลิเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นรูค่อนข้างถี่เลย เราอยากปรับสายนาฬิกาเข้านะคะ ถ้าผู้หญิงข้อมือเล็กหน่อยตัวนี้ก็สามารถปรับได้เช่นกันค่ะ ค่อนข้างสะดวกต่อการใช้งานอีกด้วย แถมยังเบาแบบนี้นะคะอะตอมก็เลยแอบไปใส่วิ่งมา test ให้ทุกคนดูด้วยค่ะที่สำคัญนะคะ หน้าจอตัวนี้เขาได้มาแบบ แอล ซี ดี ด้วยค่ะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนหน้าจอสมาร์ทวอทช์ที่เราเห็นเป็น AMOLED เอยอะไรเอยทั่วไปนะคะ แต่สำหรับตัวนี้เขาก็ control ผ่านปุ่มด้านข้างได้ทั้ง สี่ ปุ่มเลย ซึ่งก็จะมีบอกนะคะว่า สี่ ปุ่มนี้ใช้สำหรับอะไร และหน้าจอสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Memory in Pixel ค่ะ ซึ่งจะให้ความชัดหน้าจอสูงมากๆ เวลาเราไปวิ่งกลางแดดห่วงว่าแบบจะเห็นหน้าจอไหมเพียงแค่เราพลิกข้อมือนะคะ ตัวนี้ก็ปรับแสงให้ เราสามารถเห็นภาพหน้าจอได้ชัดนะคะ แม้ขณะที่เราอยู่กลางแจ้งอีกด้วย ค่อนข้างโอเคเลยนะ แต่ว่าตัวนี้ก็แอบราคาสูงนิดนึง แต่สำหรับคนใช้ G-SHOCK อยู่แล้ว หรือชอบ G-SHOCK อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าคุ้มราคามากๆค่ะ อย่างที่ต้องบอกไปเลยนะคะ ตัวเรือนก็ทำมาจากเรซินเช่นกัน และสายนาฬิกาแบบนี้ก็ทำมาจากเรซินนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้จะทนทานต่อแรงกระแทกแน่นอน แถมกันน้ำได้ถึง สองร้อย เมตรนะคะ และใครใส่ว่ายน้ำตัวนี้ก็ไหวนะ เพราะว่าบางทีเราว่ายก็ไม่เกิน สอง เมตรประมาณนี้ใช่ไหมทุกคน ใส่ลงน้ำได้นะคะ กันน้ำด้วย และที่เพิ่มมาตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้ถึง สอง แอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ นั่นคือ Casio Watch นะคะ แล้วก็ G-SHOCK Move เวลาเราเชื่อมต่อมันอาจจะมีความซับซ้อนนิดนึงทุกคน เพราะว่า เราต้องเชื่อมต่อผ่านบลูทูธของเขานะคะ ซึ่งเขาจะมีบลูทูธในตัว แต่เราต้องไปกด setting นั่นเอง ซึ่งวันนี้อะตอมจะมาสอนด้วยว่ามันใช้ยังไงนะคะ เพราะกว่าอะตอมจะรู้ว่ามัน pairing ยังไงก็แอบเหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าพอ pairing แล้วนะคะ เราก็จะได้เห็นผลลัพธ์ของร่างกายในการวิ่งของเราด้วย ซึ่งก็คุ้มค่ามากๆเหมือนกันค่ะ พอ pairing ได้นั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใช้ถ่านกระดุม ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นมาตรฐานของ G-SHOCK ที่ผ่านมาอยู่แล้ว แต่ตัวนี้นะคะ ด้วยความไม่ได้ชาร์จนะคะ พอใช้ถ่านกระดุมเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานถึง สอง ปีเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนถ่านบ่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องชาร์จทุกวันนะคะ ก็จะมีความสะดวกต่อการใช้งานตามสไตล์ G-SHOCK เลยค่ะในส่วนของน้ำหนักตัวเรือนนะคะ ที่อะตอมชั่งมาได้ ห้าสิบเก้า กรัมนั่นเอง ใครจะใส่ไปวิ่งก็คือต้องบอกเลยว่ามันมีความเบามากๆนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญหรืออึดอัดแขนจนเกินไปขณะที่เราใช้ออกกำลังกายนั่นเอง ก็มีความเท่ความคูลไปในตัว พูดแล้วนะคะ ไปดูการ test กันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตนาฬิกาได้เลยว่ามีโหมด run ให้เราเลือกใช้เลยบนหน้าจอนะคะ เพราะฉะนั้นเรามา test กันเลยค่ะ โดยที่อะตอมจะลองบนลู่วิ่งนะคะสำหรับการออกกำลังกายวันนี้มีวิ่งบ้างเดินบ้างนะคะ ตัวนี้ก็สามารถดูได้ภายในแอปพลิเคชัน แล้วก็ดูได้หน้าปัดแบบ real time ด้วย ว่าเราเนี่ยก้าวไปกี่ step แล้ว หรือว่า Energy เนี่ยมีการ burn ไปเท่าไหร่ต่อวันนะคะ แล้วก็สามารถตั้ง goal ได้ด้วยว่าอยากเดินสัก หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวนี้ก็สามารถตั้งได้เช่นกัน และหลังจากเราออกกำลังกายนะคะ เราก็สามารถดูกราฟได้ว่าเนี่ย Daily Active เราอยู่ประมาณนี้นะ ฉันใช้แคลอรี่ไปประมาณนี้นะคะ step ไปกี่ step แล้ว เพราะฉะนั้นดูได้แบบ week หรือ month ก็ได้นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีกราฟวิเคราะห์ให้สำหรับแอปพลิเคชันที่อะตอมดูตอนนี้นะคะ ก็คือแอปนี้เลย Casio Watch ค่ะ แต่นอกจากนี้นะคะยังใช้แอปพลิเคชัน G-SHOCK Move ได้อีกด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะก็ดูได้เหมือนกันค่ะ เราสามารถดู History Analysis แล้วก็แผนของเราได้เลย ในระดับ หนึ่ง week หนึ่ง month นะคะ แล้วก็ สาม เดือนยาวไปถึงปีได้เลยค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะก็ดูกราฟได้เหมือนกันค่ะ หน้า home เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน เขาก็จะมีนี่ไม่ว่าจะเป็นแคลอรี่นะคะ วันนี้เดินไปเท่าไหร่ ระยะทางเท่าไหร่ ถ้าไม่ค่อยเดินเนี่ยเขาก็จะขึ้นเลยว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะ วันนี้แอบเดินน้อย แต่ที่อะตอมออกกำลังกายอยู่นะคะ ก็คือการวิ่งนั่นเอง อยากบอกว่าตอนนั้นนะ test ไปแล้ว มันมีการเผาผลาญประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด แคล เราก็ดูได้ด้วย และเราก้าวไปทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด step นะคะ ซึ่งเขาก็จะสามารถเก็บแล้วก็บันทึกระยะทางได้เช่นกันค่ะ ซึ่งการใส่ออกกำลังกายนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็สามารถกดปุ่มแล้วก็สตาร์ทในการออกกำลังกายได้เลย เพราะฉะนั้นประวัติการออกกำลังกายนะคะ ก็จะไปอยู่ที่โทรศัพท์เราเช่นกันนะคะ แล้วก็จะได้บันทึกว่าวันนี้วิ่งไปเท่าไหร่นะคะ ก้าวไปเท่าไหร่ burn ไปเท่าไหร่ทุกคน ค่อนข้างสะดวกต่อการใช้งานเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มสอนวิธีใช้งานแบบจริงๆจังๆนะคะ หลังจากไป test มาให้ทุกคนดูนั่นเองสำหรับปุ่มนะคะตัวนี้ค่ะ ถ้าเราอยากกดวิ่งนะคะ ให้กดไปที่ปุ่ม start และอีก สาม ปุ่มที่เหลือเนี่ย ก็จะมาบอกเลยว่าตัวนี้ทำอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น display นะคะ เหมือนเรากดค้างไว้ทุกคน สาม วิ พอกดค้างใช่ไหมคะ เราสามารถเลือกเมนูได้ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาโทรศัพท์ของเราได้ ตั้งเวลาได้ มีโหมดเล็กๆน้อยๆอีกนะคะ ที่เราต้องลองเล่นดู นอกจากนี้ค่ะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ สำหรับปุ่มโหมดต่างๆ เวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ก็คือกดฝั่งนี้เลย Display และโหมดเนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะคะ สำหรับตัว Lap เนี่ย ลองกดดูแล้วก็จะกลับมาที่หน้าจอนะคะสำหรับใครที่อยากวิ่งนะคะ กด Start ไปตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนประมาณ หนึ่งถึงสอง วิ ตัวนี้นะคะ ก็จะเริ่มจับเวลาเลยทุกคน อันนี้คือจับเวลาละ สาม วิ สี่ วิ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะวัดระยะทางแล้วก็แคลอรี่ แล้วก็จำนวนระยะเวลาด้วยนะคะทุกคนสำหรับการกดหยุดนะคะ กด Start อีกหนึ่งทีค่ะทุกคน ซึ่งพอกดแล้วนะคะ เขาก็จะให้ตัวเลือกว่าไปต่อไหมหรือจะ save หรือจะ delete อ่ะถ้าเราอยาก save ใช่ไหมคะ ก็กดปุ่มโหมดข้างล่าง ถ้าอยากไปต่อนะคะ ก็กดปุ่มเลื่อนขึ้นข้างบนได้เลย แต่ถ้าอยาก delete นะคะ การออกกำลังกายครั้งนี้ก็กดด้านบนตรง start อีกครั้งหนึ่งค่ะ อาจจะงงๆหน่อยนะคะ ช่วงแรกแต่พอใช้ใช้ไปทุกคนจะรู้สึกเลยว่ามันชินแน่นอน และนอกจากนี้ตอมจะสอนการ pairing ด้วยค่ะสำหรับการ pairing นะคะ เรากดปุ่ม display ตรงนี้เลยค้างไว้ สอง วิ พอเข้ามาแล้วนะคะ เลื่อนหาคำว่า pairing ได้เลยค่ะ เจอแล้วนะคะ pairing เราก็กดปุ่ม run ได้เลยตัวนี้นะคะ กดปุ่ม connect อีกครั้งนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการ connect ของเขานะคะ ใช้ได้เพียง สอง แอปพลิเคชันอย่างที่อะตอมเคยบอกไปนะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถเชื่อมต่อน้องบลูทูธนะคะ ใน Smart Watch G-SHOCK ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ไปดูประวัติต่างๆ ได้ภายในแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ว่าจะการก้าวเดินแคลอรี่ประจำวัน หรือว่ากิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เราทำในแต่ละวันนั่นเองค่ะ และสำหรับนาฬิกาตัวนี้ค่ะ G-SHOCK GBD-300 นะคะ รุ่นนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท แต่อะตอมลองซื้อออนไลน์นะคะ ได้มา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าใช้โค้ดลดนะคะ จะเหลือ สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะทุกคน และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าทุกคนสงสัยว่าเหมาะกับใครแน่นอนค่ะ สายเท่สายสปอร์ต เน้นการวิ่งเป็นหลักนะคะ ไม่ได้เป็น activity อื่นนะทุกคน เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ได้มีหน้าจอสมาร์ทวอทช์แบบ AMOLED แต่ได้ความเท่มาแบบ แอล ซี ดี นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะ สู้แสงอีกด้วย แล้วก็สามารถกันน้ำลึกได้ถึง สองร้อย เมตรนั่นเองค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็เหมาะกับคนที่เล่น G-SHOCK อยู่แล้วค่ะ ถ้าเราซื้อมาลองใช้แล้วนะคะ ทุกคนจะสัมผัสได้เลยค่ะ ว่าตัวนี้นะคะก็จะมีความฉลาดขึ้น จับระยะทางจับแคลอรี่เหมาะกับสายวิ่งโดยเฉพาะเลย แต่ว่าสามารถใช้งานทั่วไปประจำวันได้ไหมตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ดูการก้าวเดินประจำวันของเราได้ด้วย ดูการ burn นะคะ การวิ่งการเดินของเราเนี่ย แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะไม่มี จี พี เอส ถ้าใครอยากใช้โหมด จี พี เอส นะคะ ก็ต้องใช้เป็น จี พี เอส ผ่านมือถือค่ะทุกคน สรุปข้อดีเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์ค่ะ เขาออกแบบมาได้เป็นสไตล์ G-SHOCK เลยทุกคน แน่นอนว่ามันมีความคลาสสิกนะคะ ใครแบบว่าสาวก G-SHOCK อยู่แล้วนะคะ ตัว GBD-300 ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ ราคาก็ประมาณหนึ่งทุกคน แต่ก็แลกมากับความเท่ความสวยแบบนี้เลยค่ะ และยิ่งสีขาวแบบนี้ออกมาได้แบบอื้อหือเท่สุดๆนะคะสำหรับจอแสดงผลนะคะก็เป็น แอล ซี ดี ซึ่งจอแสดงผลคมชัดมากค่ะ สู้แสงอีกด้วย ถ้าเรามองมาอย่างนี้ทุกคนก็คือเห็นหน้าจอได้เลยแม้เราไปวิ่งกลางแจ้งนั่นเอง ก็ค่อนข้างเบาสบายดีไซน์สวยนะคะ ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปแล้วก็การวิ่งนั่นเอง เน้นไปทางคนวิ่งเลยค่ะ ถ้าใครถูกใจตัวนี้นะ อย่าลืมไปกดกันได้ค่ะสำหรับข้อสังเกตนะคะ ตัวนี้ไม่มี จี พี เอส ค่ะทุกคน หน้าจอนะคะอาจจะไม่ใช่ AMOLED เป็น แอล ซี ดี นะคะ ไม่สามารถทัชสกรีนได้ทุกๆอย่างนะคะ control ผ่านปุ่มของเขาทั้ง สี่ ปุ่มเลยค่ะ และฟีเจอร์สุขภาพเบื้องต้นสมาร์ทวอทช์ที่เราเห็นกันทั่วไปนะคะ วัด เอส พี โอ ทู วัดออกซิเจนในเลือดนะ ตัวนี้อาจจะยังไม่มีนะคะ เน้นการวิ่งไปก่อนนะคะ หรือนับการก้าวเดินต่อวันของเราไปประมาณนั้นค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Casio G-SHOCK GBD-300 ตัวนี้นะคะ ในราคาแบบหลักพันทุกคน แต่ก็มีความเท่ มีความสวยงามนะคะ สาวก G-SHOCK อย่ารอช้านะคะ ลองกดตะกร้าได้ใต้ description เลยค่ะ ถ้าใครใช้อยู่นะคะ หรือว่าลองออกกำลังกายไปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับอะตอมนะคะ และสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเสียบปลั๊กให้ด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้อะตอมด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนกับช่างเสียบปลั๊ก บ๊ายบาย